ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์โพสต์นะคะใน Facebook เนาะจาก0แชร์แบบนี้นะคะ ให้เป็น 100 แชร์ จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยนะคะ เว็บไซต์ที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือ SPE SMM นั่นเอง วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลย เราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วก็ให้ทุกคนมาสมัครสมาชิกกันก่อนได้เลยนะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ให้กรอกข้อมูลทุกอย่างตามนี้ได้เลยนะคะ ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะ เสร็จแล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย และถ้าใครที่มีบัญชี Google อยู่แล้วก็ให้ลงทะเบียนผ่านบัญชี Google กันได้เลยนะคะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยดีกว่านะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะอยู่ที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่แบบนี้เลย ก็จะมีทั้งหมดหมวดและบริการให้เลือกกันตรงนี้เลยนะคะ และวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดแชร์โพสต์ของ Facebook ก็เลือกไปที่ Facebook ตรงนี้ก่อนได้เลย เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการ หาเป็นเพิ่มยอดแชร์โพสต์กันได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็เลือกบริการต่อกันได้เลยนะ บริการก็จะมีให้เลือกมากมายเลย สามารถเลือกสรรตามความต้องการกันได้เลยเนาะ เราใช้เป็นบริการที่ 90 นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนกลับไป Copy Link นะคะโพสต์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดแชร์กันได้เลยนำลิงก์มาวางและใส่จำนวนที่เราต้องการ เวลาเฉลี่ยของเราที่ 18 นาที ค่าใช้จ่ายแค่ 6 บาทนะคะ ต่อยอด 100 แชร์เองเนาะ จากนั้นให้กดส่งกันได้เลย เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวมาให้แบบนี้เลยนะสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมเลือกหมวดหมู่และบริการต่อกันได้เลยนะคะ ต่อมาในส่วนของการเติมเงิน ช่องทางการเติมเงินก็มีให้เลือกถึง 2 ช่องทาง ช่องทางแรกคือการสแกน QR Code ช่องทางที่2 True Money Wallet นะคะ สะดวกช่องทางไหนใช้ช่องทางนั้นในการเติมเงินเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลย ในส่วนของบริการก็มีให้เลือกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube TikTok IG หรือจะเป็นแพลตฟอร์มอื่นๆก็มีให้ด้วย ตรงนี้จะรวบรวมทั้ง rate ราคาคำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุด แล้วก็คำอธิบายเพิ่มเติมไว้ให้ ต่อมาในส่วนของประวัติการสั่งซื้อนะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ของตนเองก็เข้ามาเช็คผ่านช่องทางนี้ได้เลยนะคะ มีทั้งรหัสวันที่ลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณคงเหลือบริการ แล้วก็สถานะออเดอร์แจ้งให้ตรงนี้เลยนะคะ หากมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องออเดอร์ล่าช้าการชำระเงินหรือปัญหาเรื่องอื่นๆสามารถที่จะเข้ามาแจ้งผ่านช่องทางตัวช่วยเหลือตรงนี้ได้เลย ก็จะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมงด้วยกัน และช่องทางสุดท้ายของเราการแนะนำเพื่อนนะคะ เพียงแค่คัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเรา หากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการ ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง 5% กันเลย จากขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทนั่นเองนะคะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ SPE SMM ลองเข้ามาใช้งาน ลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยเนาะ เอาละค่ะ เราจะพาทุกคนกลับไปดูว่าตอนนี้ยอดแชร์เราเป็นอย่างไรบ้างนะ ตอนนี้นะคะ ยอดแชร์ของเราคือไม่มีเลยเนาะ ขออนุญาตลองอีกรอบหนึ่งนะคะ ยอดแชร์ของเราก็ยังไม่ขึ้นนะคะงั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราขออนุญาตตัดไปตอนที่ยอดแชร์ของเราได้ขยับขึ้นมามากกว่านี้ก่อนนะคะ และนี่นะคะหลังจากที่เรานั่งรอมาสักพักแล้วเนาะยอดแชร์ของเราก็ขยับขึ้นมาเป็น61ครั้งเรียบร้อยแล้วนะคะก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเราสำเร็จแล้วเนาะสำหรับใครนะคะที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะสามารถจิ้มลิงก์ลองเข้ามาใช้บริการตามกันได้เลยและสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ